แบบเซนวันนี้คือวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็พบกับท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาธรรมหรือกงอานหรือโกอาน วันนี้ก็จะพูดข้อที่สองร้อย ยี่สิบโทษครับข้อที่หกร้อยยี่สิบหก ถึงหกร้อยสามสิบห้า รวมสิบข้อเหมือนเดิมนะครับ ข้อสองร้อย หกร้อยยี่สิบหก ชื่อว่าข้อนี้ว่า สรรพสิ่งไม่มี สิ่งใดแตกต่างกัน สรรพสิ่งไม่มีสิ่งใดแตกต่างกัน พวกเธอจงเพียงแต่ละเว้นเสียจากความคิด ที่เป็นไปในทาง ความมีตัวมีตนและละเว้นเสียจากความคิดอันเกี่ยวกับความว่างนั้นเสียเท่านั้น เพราะเมื่อเป็นดังนั้นนั่นแหละคือธรรมกาย และถ้าพวกเธอเพียงแต่ละเว้นเสียจากความคิด ที่เป็นไปในทางความมีตัวตนใดๆและละความคิดเกี่ยวกับธรรมกายนั้นเสียเท่านั้นก็พอแล้วทำไมเล่าเพราะถ้าเป็นดังนั้นนั่นแหละคือความว่าง นี่ก็หมายความว่า ความว่างเนี่ยคือว่างจากลักษณะ และว่างจากสภาวะ เพราะฉะนั้น จึงบอกท่านวงประมาณวงโตจึงบอกว่าสรรพสิ่ง ไม่มีสิ่งใดแตกต่างกันและไม่มีสิ่งใดที่เหมือนกันนะครับ เหมือนกันก็ไม่ใช่แตกต่างกันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้น ปรมาจารย์ฮวงโปจึงบอกว่าพวกเธอ จงเพียงแต่ละละเว้นเสียจากความคิดที่เป็นไปในทาง ความมีตัวตนมีลักษณะเพราะ ไม่มีลักษณะและสภาวะใดที่จะเป็นตัวตนเป็นบุคคลเป็นสัตว์เป็นชีวิต มันเป็นแต่เพียงภาษาและคำพูดนะครับ แม้แต่ความว่างก็เป็นคำพูดเพราะฉะนั้นละเว้นเสียจากความคิดเกี่ยวกับความว่างนั้นเสียเท่านั้น เมื่อเป็นดังนั้นแล้วนั่นแหละคือธรรมกาย นะครับ อืม คือกายแห่งธรรมก็ได้และถ้าพวกเธอเว้นเสียจากความคิดที่เป็นในทางความมีตัวตนใดๆและละความคิดเกี่ยวธรรมกายนั้น เสียเท่านั้นก็พอแล้วนะครับนี่แม้แต่ธรรมกายก็ต้องละเป็นความคิดเป็นภาษานะครับ ทำไมเล่าเพราะถ้าดังนั้นนั่นแหละคือความว่างคือว่างจากลักษณะและสภาวะแห่งการเป็นธรรมกายเป็นชีวิตเป็นคนเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็น เออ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 สัตว์เออ เป็นทุกอย่างไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ก็เรียกว่าความเห็นผิดความคิดผิด เราสมมุติบัญญัติขึ้นมาว่าไอ้นี่คือตัวตนไอ้นี่คือกายไอ้นี่คือจิต มันเป็นสิ่งสมมุติของชาวโลก ที่จะสื่อสารความหมายซึ่งกันและกันนะครับแท้จริงแล้ว บนโลกนี้ไม่มีชีวิตไม่มีกายไม่มีบุคคลไม่มีตัวตน เออไม่มี เออสรรพสัตว์นะครับ และที่ว่าไม่มีก็ไม่มีอีก <laughs> ปฏิเสธ ซ้อนปฏิเสธเรียกว่าล้างจนหมดเกลี้ยง นะครับ นี่คือ หัวข้อ หกร้อย ยี่สิบหกสรรพสิ่งไม่มีสิ่งใดแตกต่างกันต่อไปสรรพสิ่งไม่มี สิ่งใด แตกต่างกันเป็นตอนที่สองนะครับคือข้อที่หกร้อยยี่สิบเจ็ด ปรมาจารย์ฮวงโปกล่าวว่าสิ่งทั้งสองนี้หมายถึงธรรมกายและความว่างไม่แตกต่างกันและกันเลย หรืออีกในหนึ่งไม่มีแฟมต่างใดในระหว่างสามัญญสัตว์ทั้งปวงกับพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หรือระหว่างสังสารวัฏกับนิพพานหรือระหว่างโมหะกับโพธิ เมื่อใดรูปที่สมมุติบัญญัติเหล่านี้ถูกเพิกถอนไปแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นแหละคือพุทธะ เออ พุทธะไร้สภาวะและไร้ลักษณะเรียกว่าพุทธะ นะครับ ต่อไปข้อที่ หกร้อยยี่สิบแปด ชื่อว่า ความว่างเหมือนหรือเหมือนเมืองแห่งธรรม ความว่างเหมือนเมืองแห่งธรรม ความว่างเหมือนเมืองแห่งธรรมนะครับ คนธรรมดาสามัญ คนธรรมดาสามัญมองดูแต่สิ่งแวดล้อมรอบตัวเขา พร้อมกันนั้น พวกผู้ปฏิบัติฝ่ายทางทางน้อยทางนี้คือทางโลกียธรรมนะครับ ก็มองดูไปยังจิตแต่ธรรมที่แท้จริงนั้น คือมันเลยทั้งสองอย่าง อย่างแรกง่ายพอใช้แต่อย่างหลังนั้นยากมาก คนทั้งหลายไม่กล้าที่จะทำความรู้สึกว่าตนไม่มีจิตของตน โดยกลัวจะตกไปลงในที่ไปในความว่างซึ่งปราศจากที่เกาะที่ยึดใน ในการตกนั้น เพราะเขาเหล่านั้นไม่รู้ว่าความว่างนั้นไม่ได้เป็นความว่างอย่างที่พวกเขารู้กันอยู่ตามธรรมดา แต่เป็นเมืองแห่งธรรมอันแท้จริงนะครับ นี่คือข้อที่หกร้อยยี่สิบแปดความว่างเหมือนเมืองแห่งธรรม ต่อไป ข้อที่ หกร้อยยี่สิบเก้า ธรรมชาติแห่งความรู้แจ้งไร้สภาวะ ธรรมชาติแห่งความรู้แจ้งไร้สภาวะนะครับ ธรรมชาติที่เป็นความรู้แจ้งทางฝ่ายจิตนี้ เป็นสิ่งที่ไม่มีการเริ่มต้นเป็นของเก่าเท่ากับความว่าง ไม่อยู่ใต้อำนาจของการเกิดหรือการทำลาย ไม่ตั้งอยู่หรือไม่ใช่ไม่ตั้งอยู่ ไม่ใช่ของมีมลทินหรือของบริสุทธิ์ ไม่อึกทึกครึกโครมหรือเงียบสงบ ไม่แก่ไม่หนุ่มไม่กินเนื้อที่ไม่มีภายในไม่มีภายนอกไม่มีขนาดไม่มีรูปร่างไม่มีทั้งสี สีหรือเสียง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้หรือเป็นสิ่งที่ถูกแสวงหาไม่อาจเข้าใจได้ด้วยปัญญาหรือความรู้อธิบายไม่ได้ด้วยคำพูดและสัมผัสไม่ได้อย่างวัตถุ ไม่อาจบรรลุถึงได้ด้วยการประกอบบุญกุศลใดๆนะครับ นี่เรียกว่าธรรมชาติแห่งความรู้แจ้งไร้สภาวะ นะครับ นี่คือสิ่งที่ปรมาปรมาจารย์ห่วงโปได้อธิบายนะครับว่าธรรมชาติที่เป็นความรู้แจ้งทางฝ่ายจิต เป็นสิ่งที่ไม่มีการเริ่มต้นไม่เป็นของเก่า เท่าความว่างไม่อยู่ใต้อำนาจของการเกิดหรือการทำลายไม่ตั้ง อยู่หรือไม่ใช่ไม่ตั้งอยู่ ไม่ใช่ของมีมลทินหรือของบริสุทธิ์ไม่อึกทึกครึกโครมหรือไม่เงียบสงบ ไม่แก่ไม่หนุ่มไม่กินเนื้อที่ไม่มีภายในไม่มีภายนอกไม่มีขนาดไม่มีรูปร่างเห็นไหมครับไม่มีหมดเลยปฏิเสธหมดเลย ไม่มีทั้งสีเหลืองไม่โทษไม่มีทั้งสีหรือเสียง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้เป็น หรือเป็นสิ่งที่ถูกแสวงหาไม่อาจเข้าใจได้ด้วยปัญญาหรือความรู้ อธิบายไม่ได้ด้วยคำพูดและสัมผัสไม่ได้อย่าง วัตถุ ไม่อาจบรรลุถึงได้ด้วยการประกอบบุญกุศลใดๆนะครับ นี่คือข้อที่ หกร้อยยี่สิบเก้า ที่ชื่อว่าธรรมชาติแห่งความเป็น รู้แจ้ง ไร้สภาวะ ต่อไปข้อที่หกร้อยสามสิบ พระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ ทุกพระองค์ รวมทั้งสิ่งมีสิ่งซึ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้ทั้งหมด ย่อมมีส่วนในธรรมชาติของนิพพาน อันใหญ่หลวงนี้ทั้งนั้น ธรรมชาติที่กล่าวนี้คือจิต จิตก็คือพุทธะและพุทธะก็คือธรรม ความคิดผิด โทษครับความคิดใดๆที่ออกไปนอกลู่นอกทาง ขอความ ที่กล่าวนี้ ย่อมเป็นความคิดที่ผิดโดยสิ้นเชิงพวกเธอไม่อาจใช้จิต ให้เที่ยวแสวงหาจิตใช้พุทธะให้แสวงหาพุทธะหรือใช้ธรรมให้แสวงหาธรรม เพราะฉะนั้นพวกเธอ ซึ่งเป็นนักศึกษาเรื่องทางทางโน้น ควรละเว้นขาดจากความคิดปรุงแต่งเสียทันที นี่คือสิ่งที่ปรมาณูโจได้วงโปได้กล่าวไว้นะครับ ในข้อที่สามร้อยหกร้อยสามสิบ ซึ่งผมได้ สรุปมาจาก คำสอนฮวงโปนะครับซึ่งแปลโดยท่านพุทธทาสภิกขุ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านปรมาณูโป พูดย้ำก็คือจิตก็คือพุทธะและพุทธะก็คือธรรม ความคิดใดๆที่ออกนอกลู่นอกทางของความที่กล่าวนี้ย่อมเป็นความคิดที่ผิดโดยสิ้นเชิง พวกเธอไม่อาจใช้จิตแสวงหาจิต ใช้พุทธะให้แสวงหาพระหรือใช้ธรรมให้แสวงหาธรรม เพราะฉะนั้นพวกเธอซึ่งเป็นนักศึกษาเรื่องทางทางโน้น ควรเว้นขาดจากความคิดปรุงแต่งเสียทันที นะครับ นี่คือ ข้อที่ สามร้อยหกร้อยสามสิบต่อไปข้อหกร้อยสามสิบเอ็ด หกร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ข้อหกร้อยสามสิบเอ็ด เพียง ถ่ายทอดจิตด้วยจิตเพียงถ่ายทอดจิตด้วยจิตนะครับ ขอให้เข้าใจอย่างเงียบเชียบอย่างเดียวก็เป็นพอ พฤติกรรมทางจิตไม่ว่าชนิดไหนทั้งหมด ย่อมนำเราไปสู่ความผิดพลาดทั้งนั้น มีสิ่งที่ต้องทำอยู่แต่เพียง การถ่ายทอดจิตด้วยจิตเท่านั้น นี่คือทัศนะอย่างเดียวที่ต้องถือไว้ จงระวังอย่าให้เพ่งเล็งไปทางภายนอก ไปยังสิ่งแวดล้อมต่างๆทางวัตถุ การเข้าใจผิดว่าสิ่งแวดล้อมต่างทางวัตถุ มีอยู่เพื่อจิตนั้น ก็เท่ากับไปเข้าใจโจร ว่าเป็นลูกของเธอเออเปรียบเทียบนะครับว่าเพียงถ่ายทอดจิตด้วยจิตนะครับอืม ขอให้เข้าใจอย่างเงียบเชียบอย่างเดียวเป็นพอพฤติกรรมทางจิตไม่ว่าชนิดไหนทั้งหมด ย่อมนำไปสู่ความผิดพลาดทั้งนั้น มีสิ่งที่ต้องทำอยู่เพียงอย่างเดียว คือ การถ่ายทอดจิตก็คือต้องถ่ายทอดจิตด้วยจิตเท่านั้นนะครับ ต้องถ่ายทอดจิตนี่คือทัศนะอย่างเดียว ที่ต้องถือไว้นะครับ จงระวังอย่าให้เพ่งเล็งไปในทางภายนอกไปยังสิ่งแวดล้อม ทาง ทางภายในนะครับ โทษครับจงระวังอย่าให้เพ่งเล็งไปทางภายนอกไปยังสิ่งแวดล้อมต่างๆทางวัตถุ การเข้าใจผิดว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆทางวัตถุมีอยู่เพื่อจิตนะครับ ก็เท่ากับเข้าใจว่าโจรเนี่ย ว่าเข้าใจโจรว่าเป็นลูกของเธอเออ ไปเอาโจรเป็นเป็นลูก <laughs> นะครับนี่คือข้อที่ หกร้อยสามสิบเอ็ด ต่อไปข้อที่ หกร้อยสามสิบสอง ชื่อหัวข้อว่าอย่าผูกพันตนเองกับสิ่งใดนอกจากธรรมชาติแห่งพุทธะ ท่านโพธิธรรมสังฆนายกองค์ที่หนึ่งแห่งประเทศจีนเคยกล่าวไว้ว่าพระพุทธเจ้าได้ประกาศธรรมทั้งปวง โดยมุ่งหวังที่จะขจัดเสียซึ่งลู่ทางทุกชนิดแห่งความคิดปรุงแต่งถ้าฉันปราศจากความคิดปรุงแต่งสิ้นเชิงแล้วธรรมทั้งปวงจะมีประโยชน์อะไรแก่ฉันเออดังนี้ พวกเธอจงอย่าผูกพันตนเองกับสิ่งใดนอกจากกับธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสิ่งทั้งปวงนะครับ นี่คือข้อที่ หกร้อยสามสิบสอง ต่อไปข้อหกร้อยสามสิบสาม อย่าผูกพันตนเองกับสิ่งใดนอกจากธรรมชาติแห่งพุทธะเป็นตอนที่สองครับ สมมุติว่าพวกเธอเอาเพชรพลอยจำนวนนับไม่ถ้วน ไปประดับเข้าที่ความว่าง จงคิดดูเถิดว่ามันจะติดอยู่ที่นั่นได้อย่างไร ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะนั้น เป็นเสมือนกับความว่างแม้เธอจะประดับมันด้วยบุญกุศล และ จงคิดดูเถิดว่ามันจะติดอยู่ที่นั่นได้อย่างไรธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะนั้น เป็นเสมือนกับความว่างแม้เธอจะประดับมันด้วยบุญกุศลและปัญญา อันมากมายจนประมาณมิได้ก็คงก็จงคิดดูเถิดว่าสิ่งเหล่านั้น จะติดอยู่ที่ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะนั้นได้อย่างไร บุญและบะปัญญาชนิดนั้น ก็ลังแต่จะปิดคลุมธรรมชาติดั้งเดิมของพุทธ ภาวะเสีย และทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ไปเสีย เท่านั้น สมมติว่าพวกเธอเอาเพชรพลอย จำนวนนับไม่ถ้วนไปประดับเข้าที่ความว่าง จงคิดดูเถิดว่ามันจะติดอยู่ที่นั่นได้อย่างไร ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะนั้นเป็นเสมือนกับความว่าง แม้เธอจะประดับมันด้วยบุญกุศลและปัญญา อันมากมายจนประมาณมิได้จงก็จงคิดดูเถิดว่าสิ่งเหล่านั้น จะติดอยู่ที่ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะนั้นได้อย่างไร บุญและปัญญาชนิดนั้นก็ลังแต่จะปิดคลุมธรรมชาติดั้งเดิมของพุทธภาวะเสีย และทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ไปเสียเท่านั้น นี่คือหัวข้อที่หกร้อยสามสิบสามที่ชื่อว่าอย่าผูกพันตนเองกับสิ่งใด นอกจากธรรมชาติแห่งพุทธะครับ ต่อไปข้อที่หกร้อยสามสิบสี่ ว่าด้วยคำสอนบางลัทธิ เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ ลัทธิที่มีชื่อว่าลัทธิแสดงมูลฐานของจิต อันปฏิบัติกันอยู่ในนิกายอื่นบางนิกายนั้น วางหลักธรรมคำสอนไว้ว่าสิ่งทุกสิ่งก่อตั้งขึ้นในจิต และว่าสิ่งเหล่านั้นแสดงตัวออกมาให้เห็นได้ ก็ต่อเมื่อสัมผัส กันกับอารมณ์ภายนอก และไม่แสดงอะไรเลย เมื่ออารมณ์ภายนอกไม่มีแต่นี่มันผิดอยู่ตรงที่ไปคิดว่า สิ่งแวดล้อมเหล่านั้นเป็นอีกสิ่งหนึ่งต่างหาก นอกไปจากธรรมชาติอันบริสุทธิ์ และเปลี่ยนแปลงไม่ได้ของสิ่งทั้งปวง ว่าด้วยคำสอนนี่คือข้อที่ หกร้อยสามสิบสี่ว่าด้วยคำสอนบางลัทธินะครับ ลัทธิที่มีชื่อว่าลัทธิแสดงมูลฐานของจิต ครับ ซึ่งเป็นการปฏิบัติอยู่ในบางนิกายนั้น วางหลักธรรมคำสอนไว้ว่าสิ่งทุกสิ่งก่อตั้งขึ้นในจิตและว่าสิ่งนั้นแสดงตัวออกมาให้เห็นได้ก็ต่อเมื่อ ได้สัมผัส กันกับอารมณ์ภายนอกและไม่แสดงอะไรเลยเมื่ออารมณ์ ภายนอกไม่มีและนี่มันผิดอยู่ตรงที่ไปคิดว่า สิ่งแวดล้อมเหล่านั้นก็เป็น อีกสิ่งหนึ่งต่างหาก นอกไปจากธรรมชาติอันบริสุทธิ์ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ของสิ่งทั้งปวง นะครับ นี่คือ ข้อหกร้อยสามสิบสี่ว่าด้วยคำสอนบางลัทธิเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ ต่อไป ข้อที่ หกร้อยสามสิบห้า นะครับ ว่าด้วยคำสอนบางลัทธินะครับ เป็นตอนที่สองนะครับ ซึ่งเป็นข้อที่สิบ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่ผมจะนำมาอ่านในคืนนี้นะครับ หกร้อยสามสิบห้าว่าด้วยคำสอนบางลัทธิตอนที่สอง มีเนื้อหาดังนี้นะครับลัทธิที่มีชื่อว่าลัทธิแว่นส่องสมาธิและปัญญา หมายถึงมหายานนิกายหนึ่งซึ่งไม่ใช่เซนนั้น ต้องการประโยชน์ของการเห็นและการฟังรวมทั้งการสัมผัสและความรู้ที่เกิดจากการกระทำเหล่านั้น ซึ่งล้วนแต่ นำไปสู่ สภาวะแห่งความสงบซึ่งสลับกันอยู่กับความวุ่นวาย อย่างไม่มีที่สิ้นสุดแต่สิ่งเหล่านี้เกี่ยวกันอยู่กับความคิดต่างๆซึ่งมีรากฐานอยู่กับอารมณ์ต่างๆที่แวดล้อมมัน มันเป็นการกระทำอย่างขอไปทีและเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ของรากเหง้า กุศลชั้นต่างๆรากเหง้าของกุศลชั้นนี้ สามารถ เพียงแต่ ทำให้เราได้ยินได้ฟังเท่านั้น ครับ คือ ข้อที่หกร้อยสามสิบห้าซึ่งเป็นข้อที่สิบสำหรับ ที่ผมจะพูดที่จะอ่านในคืนนี้นะครับว่าด้วยคำสอนบางลัทธิ มีลัทธิชื่อว่าลัทธิแว่นซอง สมาธิและปัญญาหมายถึงมหายานนิกายหนึ่งซึ่งไม่ใช่เซนนะครับ ก็เป็นการ นำมาบอกกล่าวของท่านปรมาจารย์วงโจวงโปนะว่าต้องการประโยชน์ของการเห็นและการฟังรวมทั้งการสัมผัสและความรู้สึกที่เกิดจากการกระทำเหล่านั้น ซึ่งล้วนแต่นำไปสู่ภาวะแห่งความสงบ ซึ่งสลับกันอยู่กับความวุ่นวายอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแต่สิ่งเหล่านี้เกี่ยวกันพันกันอยู่กับความคิดต่างๆซึ่งมีรากฐานอยู่กับอารมณ์ต่างๆที่แวดล้อมมัน มันเป็นการกระทำอย่างขอไปทีและเป็นเพียงส่วนหนึ่งของรากเหง้าแห่งกุศลชั้นต่ำๆรากเหง้าของกุศลชั้นนี้สามารถ เพียงแต่ทำให้คนเขาได้ยินได้ฟังเท่านั้นนะครับ นี่เป็นการนำ เอาลัทธิบางลัทธิเช่นลัทธิแว่นซอง สมาธิปัญญามาพูดนะครับซึ่งท่านปรมาจารย์โตก็นำมาเปรียบเทียบเปรียบเปรยให้พวกเราได้ รับรู้นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ผมได้อธิบายได้พูดได้ อ่านสิบข้อครบแล้วนะครับ ก็ขอยุติ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ท่านผู้ที่ฟังท่านผู้ใดฟังแล้วเกิดข้อสงสัยเกิดปัญหาเกิดความไม่เข้าใจ นะครับหรือต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะข้อคิดเห็นใดๆก็ตามนะครับ ติดต่อผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ และ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ